ดีค่ะพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมากินบักม่วงค่ะบักม่วงม่วงส้มๆมื้อนี้อยากกินของส้ม บรรยากาศหนาวๆอยากกินบักส้มแม่ข่อยกินก่อนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยจังยำได้บ่ได้บุ กับแก้วแก้วปลาร้าค่ะน้ำปลาร้ามาบัดนี้พี่น้องแซ่บๆจวดๆนำกันค่ะส้มๆหวานๆปนกันเลยเอาแม่เอาแม่ เอาแม่เอาเด้อ เอาพี่น้อง แซ่บๆจวดๆนำกันค่ะอ๋อพ่อใหญ่ไอเรามาหยัง
แซ่บแซ่บบ่เนี่ย
อืมมาแล้ว เอากินแม่แม่กิน กิน เรากินก้อนแล้วพี่น้อง เรากินก้อนแล้วค่ะ อืม กระเดียกฮะ อืม มึงเหรอ แซ่บบ่แม่ แซ่บบ่ ของเราบ่ใส่พริกพี่น้อง
ม่วง
ของเราบ่ใส่พริก พ่อใหญ่นั่นก็จักเราย่างมันหยัง บ่มากิน มากินสองคนเฮาแม่เนาะ เนี่ยพี่น้องตัวน้ำปลาร้า
คนมันหัวก็บ่คนบ่
ตัวน้ำปลาร้า คนละเด้ คนน่ะไปใส่เอา
ตอนไผตอนมันบ่หัว
อีแม่ว่าบ่คนสั่นพี่น้องเอาคนสั่นน่ะ คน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  คนเลยคน อืม บัดน่ะ อืม แซ่บคักพี่น้อง เจ้ายำได้บ่แม่ ยำได้อยู่พี่น้อง
อ่อน
มันอ่อน น้อยนี่เลือกกินเอาน่ะ กินได้น่ะแผ่นใด แผ่นใดเลือกกินเอาน่ะ รุ่นนี้ อืม วันนี้อยากกินของส้มบรรยากาศ ครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝน อืม โอ้ย หยัง เราไล่น้องวันบ้านใกล้รถแน่เด้อพี่น้องเด้อ บ้านใกล้ทางถนนบ่แม่นบ้านใกล้รถค่ะ มันก็ถึงรถถึงทางถนน อืม อืม น้ำปลาแดกยั่วยั่วหึ แซ่บแซ่บใส่ตำบักหุ่งก็แซ่บ อืม แซ่บคักพี่น้องแซ่บคักแม่ข้อยก็กินว่าซั่น
มันสิเข้าแขนแล้ว
อืม ยังบ่เข้าแกน
เป็นหนังแล้วสิเข้าแขนแล้ว
อืม อืม โดนแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องบ๊ายบาย